นะครับ นอกจากของไล่อะ เมื่อกี้หน่อยนะต่อไปเรานะครับเรารัฐบาล เราพัฒนา เป็น6เป็น6006และ3663นะวิ่งรูด6จริงๆมัก0เลยพี่น้องก็เลยมาจับใส่6006แต่ถามว่าความมักมันบ่แม่นสูตรของมันแต่มา ไล่ดูหลักหน่วยของมันแล้ว มันชนที่0ก็เลยมาจับใส่ตัวเด่นเป็น60ก็เลยสองจิตสองใจอยู่ว่าเฮาสิหลีก บ่อยากหลีกสูตรมันไหม เพราะว่าสูตรมันลบไปแค่งวดเดียว มันหลุดไปแค่งวดเมื่อกี้ก็เลยไม่อยากหลบ ก็เลยเอาเป็น6006หรือ6336แต่วิ่งรูด6อันนี้คือลาวพัฒนาได้ คนไหนโง่โง่โง่ก็ปลอมก็ปล่อยมันไป <laughs> อย่าไปสนใจมัน เนาะขนาดบอกอยู่ก็ยังบ่รู้อยู่เนาะแม่นอยู่แล้ว ขนาดเฮาพาเล่นแหมโชว์ lottery ให้เจ้าบ่เสียเนาะเฮาบ่ได้ซื้อหน่อยเด้อพี่น้องเจ้ามันมีเพจเดียวเด้อของกรกฤศิลป์คือเพจนี้เนี่ยตัวหนังสือแวบๆนี่ออกกรพลังเลขนำโชค นะครับมีคนติดตาม 60,000 กว่าขนาดนี้ไปตั้งแต่ปี64เด้อพี่น้อง <laughs> นะอย่าไปหลงเขาหลายหลายแห้งอัศจรรย์ นะ เมื่อกี้เราเอาให้ไปแล้วเนาะต่อไปรัฐบาลนะครับใครยังไม่เห็นเดี๋ยวบางคนก็ว่าหนูปึกก็จะสิปึกยังไงบอกสำเปิดแท่งนั่นแหละ นะหลังจากหวยออกวันที่16เนาะวันที่18วันจันทร์หรือวันที่20อาจารย์ก็มาให้ตัวเด่นไป ตัว3หางมี0มี3มี4และก็มาให้ตัวเด่นไป2ตัวล่าสุดเป็นตัวไหนใคร เดี๋ยวสิได้เท่าความให้และก็บอกว่าล่างตัวไหน นายอาจารย์ให้ไปตัวไหนมั่งครั้งก่อน และครั้งแรกไลฟ์สดไป3ตัวและล่าสุดเดี๋ยวจะดูว่า FC ที่ติดตามจริงๆนั้น มีใครบ้างเดี๋ยวจะมาเทียบเคียงเดี๋ยวใส่เบื้อง lottery เลยก็ได้เลยเนี่ยยุดนี้แล้ว คันเพื่อว่า ป้าปึก โอ้ยปึกเนาะกันเห็นตัวเลขแล้วเนี่ยจะสิจักสิว่าจังไดอ่ะ งวดนั้นหนูซื้อ แสดงไว้เป็น FC อาจารย์อยู่ตัวนี้คุณสอนในปีนั้นหนูถูกกับอาจารย์95ถูกจากบาทอะไร แสดงเป็น FC ติดตามอาจารย์มาโดน สมัยก่อนอาจจะเห็นจะลายมือกรกาฬสินธุ์กับไผ่บ้านไผ่เมืองพลเท่านั้นแหละที่เขียนลายมือนั้น <laughs> นะตัวไหนของกรกาฬสินธุ์เหมือนกับไผ่บางคนหางนั้นน่ะที่เหมือนกันทีไรมาทุกทีนั่น นะครับอาจารย์เลิกเขียนเมื่อ 16 สิงหาปี63นะ เลือกเขียนลายมือนะครับ จุดถล่มเจ้ามือหรืออะไรแต่ยังมีคนนะครับยังมีคนเอาไปใช้อยู่เอาฟอร์มเก่าไปลบเลขและไปลบงวดออกและไปหาตัว อันนั้นน่ะคือกลุ่มมิจฉาชีพเพราะอาจารย์ ให้งวดสุดท้าย16สิงหาปี63อาจารย์ให้88น่าจะออก88ล่าง เนาะถ้าประมาณนั้นมันตรงกับ วันอะไรของ ราชินีรัชกาลร9ไหม ที่ให้ใจอาจารย์ให้ไปเม็ดเดียวนะนอกนั้นไม่ได้เขียนอีกเท่าสมือเนี่ย จักปีละ63 64 65 64 65 66 67 4ปีแล้ว นะครับแล้วก็มาเปิดเพจนี้ปี ก็ปี63นั่นแหละ นะพอมาเปิดเพจเห็นตัวตนๆแล้วก็เลยมาตั้ง เป็นรูปตัวเองในเพจก่อนกสิน FC นะครับนอกนั้นก็เป็นของ กลุ่มวิชาชีพและที่เห็นเขียนลายมือของอาจารย์เขาเอาลายมือของอาจารย์ออก ลายมือของเรานั่นแหละแต่เขาไม่กล้าลบเพราะว่าเขาเขียนลายเซ็นไม่เหมือนอยู่แล้วเนาะ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวสรุปให้คุณวรยาครั้งแรกอาจารย์ให้ไปมี0มี3มี4และ ครั้งที่2ก็มาฟันให้0ให้4อ่ะโอเคแสดงว่าทุกคนจำได้นะครับครั้งแรกที่ไลฟ์ให้ไปเด่น0เด่น3เด่น4และมาฟันเป็นตัวเด่นไปประมาณนี้ นะเดี๋ยวสรุปให้เนี่ยแต่คนก็ไม่รู้ว่าปึกเนาะอาจารย์ก็บอกว่ามันวิ่นกันอยู่แล้ว นะครับอาจารย์บอกเฉพาะล่าง นะคันล่างก็คือบ่เกี่ยวกับบนอยู่แล้วอาจารย์ให้ล่าง0และมื้อนี้จะฟันล่างวันนี้จะฟันล่างนะครับ เดี๋ยวบนเอาไว้ที่หลังอ่ะล่าง ไปตามนี้เลยเพื่อว่าตรงปึกดอก มันก็อยู่ใน0ใน3ใน4ถูกไหม ถูกไหม นี่แหละนี่คือชุดเน้นจัดเอาพี่น้องนี่ล่างก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวบนเอาไว้ที่หลัง ในวันพุธเดี๋ยวจะให้ชุดใบฟ้าแต่อันนี้สิได้ให้หู แคปไว้เด้อ แต่ในห้องในไลน์บางห้องอาจารย์ยังไม่ให้อาจารย์ให้เฉพาะห้องไลน์ที่มีการซื้อสินค้ากับอาจารย์อยู่2ห้องคือห้องออกก่อนพลังเลขนำโชคด้วยชุดนี้ นะครับเพราะนั้นฟันล่างตัวนี้ล่างก็คือ lottery ได้พี่น้อง เห็นยัง นะครับอันนี้คือแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันจันทร์ที่1เมษายน67เด้อพี่น้องซื้อ lottery ต้องมีตัวนี้นะประมาณนี้ นะ lottery นะพี่น้องราคาเป็นบนมันซื้อบ่ได้ตังค์เพราะว่าเคยซื้อบนถูก3ตัวรางวัลที่1มันบ่ได้ นี่เห็นบ่ ยศว่าปึกนี่ชุดละ5ใบเลยนะซื้อไปก้อนแล้วดิ เห็นเอาลอกการบ้านเอา คือไปเห็นล่ะคือมั่ว เอาลอกการบ้านนั่น เอาคือมือคือบัง เสร็จละ เอาลอกการบ้าน ลางหนึ่งว่ามีหลักร้อยดอกพี่น้องมีซอย2ตัว อันนี้ลอกการบ้าน สำหรับผู้ว่ามองออกจริงๆก็มองออกตั้งแต่อาจารย์พูดครั้งแรกนั่นแหละตั้งแต่ตัวเด่น3ตัวแรกตั้งแต่หลังหวยออกนั่นแหละ มันก็อยู่ในตัวมันนี่แหละวินให้อ่ะ นะครับประมาณนี้ อันนี้ลอกการบ้าน นะก็คือลางเด้อ บัดทีนี้มันก็เหลือบนคือสิมองออกตัวบน บนก็สิมัน ก็ต้องลอกก็ได้ดอกแต่สิมองออกหลักหน่วยกับตัวเดียวกันนี่แหละ เนาะ ลอกการบ้าน มักแนวนี้แหละพวกเจ้าปัดลอกการบ้าน อันนี้คือลางเด้อพี่น้องแต่ไปกันบนเขาซื้อ lottery แล้วก็คือลางแล้วก็ไปกันบนเบิ่งได้ก็เป็นลางอยู่แล้วถูกปะ แต่ไปกันแล้วอันนั้นบนเดี๋ยวอันบนเนี่ยว่าท่านสำคัญเพราะ มันเป็นบน ก็ท่านได้เปิดมังมอนเซเว่นเขาก็สิเปิดแล้วล่ะแต่วันพุธ วันที่27เดี๋ยวสิมาให้เต็มของไฟฟ้าบนลางเลย มันคืออาจารย์วาอีหลีล่ะมันคือกันเพราะคนทำคนเดียวกันแม้เจ้าของคนทำคนเดียวกันเนาะมันก็คือตัวเพราะนั้นเอาจากใจนี่เอาการบ้านลอกการบ้านลอกข้อสอบไปเลยเอาชั่ว ประมาณนี้นะครับลอกการบ้าน อาจารย์เล่นยังไงก็ได้จังสันแต่งวดที่แล้วอาจารย์เล่นไป87เยอะแยะแต่มันบ่ได้เพราะไม่ได้กลับ lottery แต่ไอ้เซเว่นเฮากลับได้เพราะ ขันสิเฮามากลับตัวนี้มันใบละ100มันไม่คุ้ม ใบละ100รางวัลละ 2,000 ไปขึ้นเงินใน1,000 กว่าบาทอันนั้น100มันได้จักบาทพี่น้องเป็นหมื่นเนี่ยก็เลย เราออกอากาศว่าได้เข้าใจเนาะ กับว่าสนับสนุนให้ไปกลับดอก <laughs> มันได้หน่อยเอาตามตรงเป๊ะก่อนผู้ใดกลับก็ได้ผู้ใดเงินหลายเนาะ ก็สนับสนุนเสริมแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับช่วยราชเสริมรัฐเนอะก็คือ lottery คือล่างนี่แหละ นี่ลอกข้อสอบลอกการบ้าน สำหรับผู้สิว่าตัวของปึกก็เลยคือสิว่าปึกน้องๆ <laughs> เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่โชคแต่ดวงของแต่ละบุคคลเพราะนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพุธเดี๋ยวได้ดูเต็มๆนะไอ้ที่เต็มๆเนี่ยก็ให้เครดิต นะครับให้เครดิตสมาชิกที่ห้องแนวทางมั่งนะ สั่งซื้อสินค้าอาจารย์ก็ให้เขาดูก่อนได้ก่อนเล่นก่อนจัดก่อนหมู่เจ้าอยู่ข้างนอกเอาไว้ที่หลังซะหน่อยเนี่ยก็ให้อยู่ก็แบ่งปันอยู่ได้ละ นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับโอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆปังๆเจอกันในวันพุธนะครับวันพุธหน้าเด้อ โชคดีสวัสดีครับ